มีแน่ๆตัวนี้ครับผม มับเขาให้เลยครับเต็มคอเลยกบยางเจ๊กโซนะครับนี่ไซส์ ดูนะครับผม โลกว่าๆได้ครับผม ครับ ตึง ตึงเลยครับตัวนี้ ครับนะก็วันนี้พานะออกมาลุยที่หมายคลองเหมือนเดิมนะครับผม ก็เป็นคลองเสม็ดเหนือเสม็ดใต้นะผมนะเป็นคลองยาวๆไปเลยแบบนี้นะ ก็เดี๋ยววันนี้น้ำสวยมากนะครับผมน้ำนิ่งๆ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นผลงานกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้ก็เดี๋ยวไปรอลุยกันเลยครับ กัดไม่โดนเว้ยเฮ้ย ตามออกมาเลย ไม่อยู่ ไหนแล้วเนี่ย สะบัดหลุดไปแล้ว โดนครับนี่ ไซส์กำลังดีเลยนะ ย้ำๆไปโดนนะหลุดไปตัวนึงนะมาเดี๋ยว มาตัวนี้โดนจนได้ ใส่ป๊อกใส่ป๊อกปลาช่อนเค็มนะนั่นนะ จัดไปหนึ่งแต้มนะครับผม กบยางเจ็กโซสีดำนะตัวนี้ กับสาย PE Viper จัดไปครับผม มาอีกแล้วช่องนี้หนึ่งแต้มนะฮะ กัดไปรอบนะไม่โดนนะรอบนี้โดนจนได้ ช่องนี้วันก่อนก็มาได้มาหนึ่งแต้มนะ มีตัวตลอดนะ ตัวไม่ใหญ่แล้วก็พอได้วัดนะผมนี่ กบยางเจ็กโซเหมือนเดิมนะนะ เต็มปากเต็มคำเลย สีดำจัดไปหนึ่งแต้มช่องแบบนี้โดนแน่นอนครับผม โดนอีกแล้วเหลี่ยมนี้อีกแล้ว สองตัวติดนะครับนะมุมนี้ ไซส์ไม่ใหญ่นะ จัดมาอีกหนึ่งแต้มครับกบยางเจ๊กโซเหลี่ยมเดิมเลยนะ ช่อง แบบนี้ไม่มีพลาดนะครับผมจัดไปครับผม กัดแล้ว ตึง ตึงเลยครับตัวนี้ ไซส์ใหญ่เลยนะตัวนี้ โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย เต็มคอครับนะ ไซส์โลเลย โอ้โห เบ้อเร่อเฮ่อเลยครับตัวนี้ ใหญ่มาก นี่ โอ้โห โลกว่า มีแน่ๆตัวนี้ครับผม มับเขาให้เลยครับเต็มคอเลยกบยางเจ๊กโซนะครับนี่ไซส์ ดูนะครับผม โลกว่าๆได้ครับผม กับ สาย PE Viper นะครับผมจัดไปครับผม